ปูนฟอดฟอดเอาอีกแล้ว
พุ่นอยู่พุ่นกันนี่พุ่น
เอาอีกแล้ว
พุ่น
เอาอีกแล้ว
พุ่น
เห็นแล้วอุ้ยดอกใหญ่จ้า
พุ่นแล้วพุ่นสอง จุ่มสองจุ่มมาพี่อีก
ติงติงติงเตะติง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 เตะติงติงอุ้ยพี่น้อง
พี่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 
หมาน
มัน
เรื่องที่ละสิ
อุ้ยงามแห้ง อุ้ยพูด
แต่ใหม่ได้ไหนไปหอดผุนเลย
นะ
เออ
ปาดดอกไหม
ขอยบ่ทันได้หาทัวได้นี่คอยเบิ่งแต่บางนี้ซื่อๆ
เปิดก่อนไม่ยังล่ะ
เออ
อุ้ยพี่ครับอุ้ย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  อุ้ยพี่
ยังมาเห็น
พี่พุ่นไปพุ่น ไปพุ่นน้ำนะ อู้หมูใหญ่ครับจนหล่นจนเหลือ
หล่นตาจ้ะพี่น้องกะตาควม
ของขาเจ้าของพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนค่ะ มื้อนี้ก็พามาหาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะ พิกัดของเฮามื้อนี้ค่ะ อยู่บ้านพื้หน่อย อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ โซนทางป่าละเวียงเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ โซนละเวียงไปรัตนบุรี โซนป่าละเวียง บางคนบางท่านก็อาจสิฮู้ว่าพื้หน่อยอยู่หม่องใดเนาะค่ะอยู่ฝาก
พื้ใหญ่อยู่มองใดแม่น
ป่าละเวียงเด้อค่ะ ฝากทางเส้นละเวียง แต่เฮานี่เอิ่นว่าป่าบ้านพื้หน่อย บางคนก็สิเอิ่นว่าป่าบ้านละเวียงเนาะ
แม่น
จ้ะ ไปตามไปลุ้นไปชมกันว่ามื้อนี้เฮาสิมานซำใดค่ะพี่น้อง สิได้หมู่ใหญ่สิพ้อหมู่ใหญ่บ่เพิ่นว่าออกหลายแล้วแต่เฮาก็มาเจาะมาซ่อมเบิ่งก่อนล่ะแหละเนาะ
แม่น
เฮาก็ได้ไปอยู่หมู่ใหญ่แต่โซนพุ่นดอกเพิ่นก็สิใหญ่แน่นะคะ
ครับ
ถ้าเบิ่งโซนนี้สิเป็นจังไดเขาว่าเพิ่งออก กำลังแทงน้ำไว้ไปตามไปลุ้นไปชมกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ตรงนี้เห็ดปวกค่ะพี่น้องเมิดปลานี่ไปปลาพุ่นเมิดปลาพุ่นออกปลาพี่
แม่น
ไป
แม่นไปครับ
ไปลุ้นน้ำสาวกรรณิกากับบ่าวสุวีเลยจ้า
ไปครับพี่น้อง อุ้ย ออกให้เขาซาเนี่ยไม่ยัง
โอ้ย
ออกกับปิดกับป่วยอยู่
สีงามๆ
งัดไปงัดไปไปเรื่อยๆ หมูหน่อยหมูใหญ่เอาเหมือด
ก็ไปง่ายจ้ะพี่น้องแม่
ไปใส่บัตร
<laughs> ค่อยเริ่มสิซื้อบ่องแล้วเด้อ
พอสองดอกนี่แหล้วอาทิตย์บ่เลี้ยวไปทางอื่นก่อนยันหมูมันใหญ่ ฟาดบ่เมียน
กำลังว่าสิลุ้น
เมียน
<laughs> คันแม่นเห็นเห็ดปวกดอกหนึงนี่ต้องลุ้นแล้วเด้อพี่น้องว่าเพิ่นสิอวยไปทางใด <laughs> ลุ้นบ่ขึ้น
สายบ่น้ำ
<laughs> งามคัก
มาพี่พูดจูบแล้วมาพี่ เฮ็ดจังได๋จะออกไปจังซี่พี่น้อง
ออกไปเรื่อยๆ
ไอ้ ยะมึงเกือบเลี้ยวบ่เห็นแหม
ไปใกล้ๆเนาะ
อุ้ย
ข่อยเห็นจุ่มแล้วเด้
นะ
แม่นมันอยู่ทางหน้าพุ่นเจ้าเลี้ยวบ่เห็นเจ้าแนมไก่เพราะว่ามันเปลี่ยน
กะ ข่อยเลี้ยวตัวนั้นแหละ
นะ
กะหมู่ข่อยแหละนั่นพอ เลยนำมาทางพี่ก่อน อย่าคิดว่าเจ้าของพออุ้ยนี่เกือบเหยียบนี่
ข่อยก็พอตัวข่อยเป็นคนเก็บเนาะเอามา
เอา
ก็หาซอยเจ้าน่ะนะ
มา อุ้ย
เก็บอย่างเดียว งัดไป
ตื่นกันไป
อุ้ย
หลายหมู่กับหลายได้
มันงามตัวล่ะ
เมียน
อุ้ยดอกงามจน
ไปผุ่นตัว
ไป
หมูใหญ่
ดื้อๆๆใหญ่ๆๆๆเติบ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่เติบใหญ่เติบ เอาแล้ว เอาแล้วสิได้เต้นแล้ว
บ่ไปเหือนได้ พอมองล่ะเนาะ
แม่น
อุ้ยหลายกัด
ก็หลายยังว่าเป็นเต็มๆอยู่
หากบ่จุ่มเนาะ
แม่นมันใหญ่ๆ
อุ้ยมันจุ่มอยู่
แม่นหมดเลยเป็นยังสิบ่จุ่ม
พี่ อันนี้ก่อน
เขาบ่จุ่มข่อยเนี่ยบ่เห็นดอกเพราะว่าตาข่อยอยากสิเห็นแต่
เจ้า
ของหลาย
อู้ว่าแต่เห็นของใหญ่
ๆของน้อยๆข่อยบ่อยากเห็นดอก <laughs> อันข่อยเห็นหลายเลย อ้าวมันม่วนนำกันจ้า
มา จุ่มใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ยกำลังงามเลย
กำลังงาม
นี่หยัง
อุ้ยข่อยสิตุดเอาเลยได้นี่
ตุ๊ดมันค่าหักใหม่ อุ้ยนั่นเปิดเปิดเปิดอุ้ยจุ่ม
นี่ว่าจุ้ม
พี่ดำดำปึดปึด
นี่ แม่นเลย
พี่ดำดำปึดปึด
โอ้อยู่อย่าเอาดู เดี๋ยวพี่น้องว่าอีก
เอา
อุ้ยเจ้ากล้าเฮ็ด
ไหน นี่ มันดำเนาะ
บอกเลย
ดินก็ดำ
นี่แหละ คือ
จอดรถถึงหมองอยู่ว่ะ
เป็นหยังเขาต้องส่องไฟ
เห็น
ก็ย้อนว่า จะสิละพี่น้องมันบ่เห็นขามัน
ดอกมันดำ
แม่น
อาศัยว่าเลี้ยวขาเด้อพี่น้อง
ต้องย่างก้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้ คันแม่นแนวจะสิ แต่ว่างามแฮง สุดยอด ความงาม โอ้โอ้โอ้
เนี่ย มาพี่ ฝุ่นขึ้นไปฝุ่นน้ำ
แล้วไปนาข่อยก็มีอีก โอ้เฮ็ด เอาจุ่มนี้
พุดเด้อดอกหนึ่ง
เห็นแล้ว อุ้ย พี่ โอ้ยปวดใส่ปาก เปิด
งามเนาะ
งามแห้ง
หมู่นี่งาม หมู่นี่งามงาม
เราจะไปเรื่อยๆ นั่นเห็นบ่ดังปึดๆเลย มื้ออื่นมาได้อีกเลยนี่
เนี่ย
เพราะว่าเขาแนมบ่ทั่ว คาเตีย
เออ อย่าห้อง
ข้างหน้าบ่ได้เอาง่ายเอาดอก
บัวไว้นั่นก่อน
อย่ามาเด้อคน
มื้อนี้ปิดด่านไม่ให้คนมา
อย่ามาเด้ออุ้ย ถือกัน เว้ย เป็นหยัง
สมัคร
บอกแล้วว่าอย่าบอกดุ มื้อนี้สิให้เบิ่งยาวๆเลยจ้ะพี่น้อง
เนี่ย เต็มที่ไปเลยอุ้ย ผู้ใดเห็ดหัก
ไปจ้ะ ให้ ข่อยนี่แหละมันดีดบ้างหันนั่น
นะ โอ้ยมันดีดดีดตัวไหนมา
ดีดเครือ
โอ้โหตัวเครือเหรอ เฮ้ยไอ้เด้ย
เดี๋ยวนั้น
เต็มที่ไปเลย
สวยมากเลย
เดี๋ยว
พี่มันมาฮอดพี่เลย
เปิดให้หน่อย จะถ่ายรูปนี่
แป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าเห็ดมันออกอย่างนี้นะ
เอาเลย
แป๊บหนึ่ง
นึกว่าแป๊บนิ้วแป๊บสองไป โอ้ยม่วนเลยพี่น้องเอ้ยมันนี่เก็บเห็ด
มวน
เนาะ หมู่กับบ่มี
เก็บด้วยความ ไปเรื่อยๆ
เนี่ยพี่น้องว่าก็เก็บในหัวไร่ปลายนาเยอะ
แม่น หัวไห้เฮาบ่ค่อยหลายหัวไห้เฮาเขา
มันเด็กจูมหนึ่ง นี่
เอาไปกินหมดแล้ว
มันเด็กจุ่ม
ก็ยังว่ามันดำมันก็แนมเนี่ย
นี่ดอกนี้ หมูใหญ่ บ่หมดเด้อบัดไปเอาโตเห็นไป
ตัวเห็นดอกใดดอกนี้นะ
ข้อยก็เห็นหมด
บ่เชื่อ
ทางนอกเห็นมาแต่ทางนอกพุ่น
ห้องหนึ่งข่อยเห็นดอก ตูมขนาดนี้ อุ้ยขายาว
อู้พออีกแล้วว่าแต่เห็ดปวกขาวได้พี่น้อง
ดอกใหญ่มาก
ดอกใหญ่แห้ง
มา
มา
ลุย
อีกหมู่หนึ่งครับพี่น้อง เมืองดอกโอ
ยอด้
ย
ไม่รีบเพราะว่าไม่มีใครนะจ๊ะ ไม่ต้องพะวงเลย
ดอก
เนาะ
แมน
สัดๆ
แล้ว ดอกไงขา
อุ้ย ดอกมันค่อยเอาเนาะดอกข้างๆเจ้านี่ไปหนาก่อน
แมน โอ้ย
อุ้ ยมันเป็นเห็ดปวกดำ
อุดมสมบูรณ์แห้งดินมองนี้ไหม
มันเห็ดปวกดำ
หมูนี่ เทิงขาเทิงดอก
อือหือ
เป็นไงล่ะ
ของสิ
หมูใหญ่นะ
โอ้ ย
เนาะ
คันดอกใหญ่สีมือก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดแต่ว่า10ดอกขึ้นอยู่
บ่ถือบ่ถือ ถือบ่ล่ะ
บ่ถือจะได้
นั่น
งัดถือแต่อันนี้บ่
งัด บ่โดด
ถือแต่ไม้บ่
มีอัน
มันเป็นไม้มันเลยบ่ถือมัน
เอียงไปทางฝุ่นจิล่ะ เอียงไปทางวินออก
เอียงไม่ได้นั่นแหละ นี่
โอ
โอ้ย
้ย
ขายาวอีหลี ฝุ่นฟอนเอาอีกแล้ว
ฝุ่นอยู่ฝุ่นกันนี่
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เห็นแล้วอุ้ยดอกใหญ่จ้า
ฝุ่นทั้งฝุ่นสอง จุ่มสองจุ่มมาพี่อีก
ติงติงติงเตะติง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 เตะติงติงอุ้ยพี่น้อง
พี่
หมาน
มัน
ถึงจะหมูไม่ใหญ่แต่ก็เปิดเจอแบบเยอะค่ะ
แมน มาเลยจ้ะ
มาเลยจ้ามาเก็บน้ำกันตื้อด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 ื้อ
โอ้ย เก็บจนเมื่อยละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้ย คือเมื่อยเร็วแท้
หมอล่างนี่เมื่อยกว่านี้ <laughs> หมอล่างว่าต้องสืบพี่น้อง
เดี๋ยวนี่สองดอก
ไอ้
แล้วจะสิบ่เห็น
โอ้ยบ่เห็น พุ่นดิสองดอกถ้าพุ่นจะค่อย ไปเอามา
สามผุด
เออ
ยังว่าแสงมันตกกระทบแล้วมันแนมยาก
พี่ เมียนมาพี่ก่อน เดี๋ยวว่าไม่เยอะนะเดี๋ยวไปเลี้ยวมาก็เยอะอยู่
หลาย คือหมู่วงหนึ่งแหละค่ะบ่ได้หลายเพราะว่ามันต้องก้มหาไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องมันก็เลย
เมียน
วันนี้มันหลาย
มา ดอกติดดินเลยเนาะ
เห็นไหมมันมองยาก มันเลื่อมตาด้วย เพราะว่าแดดแรง
เอา
บักเล็บแมวก็ค่อย
โอ้
โอ้ย แน่อย่าเพิ่งไปติล่ะให้ค่อยดึงก่อ้น
แน่ โอ เอ็งเตะเผาหาหมูใหม่
สาวหยัง นั่งกินข้าวเว้น นอนอยู่นี่แหละ
โอ้ ดอกงามแห้งเห็ดมื้อนี้เนาะ ดอกเห็ดเสมอลิบเลยมื้อนี้
ลิบลิบ โอ้
ไป
โห
มึงที่ละหัวกระสุนดำก็มี
แล้วเธอจะมองเห็นได้ยังไง นั่นคุณถากกำลังมาเฝ้า โอ้ยอันนี้เอาไปกินละอันหนึ่ง
บ่ เหลือแต่ขา
เอาคือเก้าหวาน โอ้ยออกตัวละ ปึ๊บ งามซะไม่มี
แล้ว
รีบหลายรีบหลาย
นั่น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 
รีบหลายจะได้ดี
เอา
งัด
งัดเลย แม่นบ่ตกเปิด
จะได้กับบ่ได้ดอก
แม่น
งัด
พี่น้องเห็นอยู่ดอก เนาะ
แม่นจะได้ก็เห็นไปแล้ว
แม่น
โอสมโอซาเบิ่งกะลูกและกะหลานไป เพื่อสิหาพ่อ
ดึ งแห้งก็บ่ได้พี่น้องกันดึงขึ้นปุ๊บดอกเอาแล้ว
จิกหู นี่
อุ้ยเพิ่นว่าเห็นอีกแล้วพี่น้องอุ้ยเห็นอีหลีเฮ้ย อุ้ยแม่นแม่น อู้ อุ้ยพี่ครับอุ้ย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  อุ้ยพี่ พี่พุ่นไปพุ่น ไปพุ่นน้ำนะ อู้หมูใหญ่ครับ โอ้ เก่งไก่
ใครบ่มาก็บ่ต้องมา
แม่น เอิ่นแล้วเด้อ
มาเยอะ
ไปคุณดอกนึง
ข้อยเห็นมันห นี่แหละ อุ้ย <laughs> มันสั่นละเนาะมันงัดหลาย
โอ้แข่งบ่ถือเนาะ โอ้ เปลี่ยนกันติล่ะ เปลี่ยนบ่
บ่ เปลี่ยนนะ ข่อยมือสั่นอุ้ยตั้งแต่ตุ่ม
จะตุ่มมัน อู้
ตุ่มทำสองอัน ระบบคาน <laughs> ระบบคาน
งัดรถ ไปหยาดน้ำ หล่นตา พี่น้องเอ้ย
มันค่ะ
เสียงหยังวะ พออีกแล้วนะ อ้าว พุ่นตึ๊ดดื้อดื้อดื้อหนึ่งดื้อดื้อดื้อหนึ่งดื้อจึกจึกอุ้ย
ตึม
ปาด
เรื่องที่ละสิ
อุ้ยงามแห้ง อุ้ยพุ่น
แต่ใหม่ได้ไหนไปหอดผุนเลย
นะ ปาดดอกไหม
ขอยบ่ทันได้หาทัวได้นี่คอยเบิ่งแต่บางนี้ซื่อๆ
เปิดก่อนไม่หยังล่ะ ใหญ่อีหลีหมูนี่อ้าว
นี่แฮะ เอากันเลย
พุ่นเอาดอกพุ่นก่อน ดอกข้างหลัง
คอยเหยียบแล้วมั้ง
เหยียบแล้วบ่
ขนาดเห็นเองได้นี่ <laughs> หลง
มาครับพี่น้องเงี้ยวๆเลยบัดนี้
ยาวๆรุยกันต่อ
หมู่นี้รู้สึกว่าจะเป็นหมู่ที่ใหญ่เลยนะครับ
ใหญ่ใหญ่กว่าหมู่ ใหญ่กว่าหมู่ที่พอมา
แมน แมนครับ
น่าจะ
สีก็งามนำ
นี่จ้ะ สีดำดี
สีดำดีสีดำไม่ตก
แต่ว่าเพิ่นจะเริ่มบ้านขึ้นมาแน่แล้วนะมื้อนี้
แมน
ดอกก็น้อยกว่าหมู่นำ
เห็นบ่พี่น้องเต็มพื้นเลย
อันดอกเพิ่นสีหน่อยๆนี่เพิ่นสี
โอ้นั่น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 
ของเครือ เอาก่อน
เอารถ
อันดอกหน่อยนี่หมู่อยากไง
แมน
อันดอกไงนี่หมู่อยากหน่อย ไอ้ถ่ายรูปไปเลยสิ
ทางนี้สิเป็นดินดำเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ดินดำ
อีกฝั่งหนึ่งสิเป็น
อีกฝั่งหนึ่งสิเป็นดินแดงแมน
ดินแดง ดินได้นี่
บ่แมนว่าพี่น้องเห็นเก็บแหละ อยู่
ดินคือดินงั้นน่ะบ่บางคนเขาบ่ได้สังเกตขนาดนั้นดอกแต่เฮาเพื่อไว้ก่อน
<laughs> แมน <laughs> แต่เฮาสังเกตเด้ แมนเพื่อ
เพื่อเพิ่นถาม
แมน
งัดอย่างเดียว
พี่น้องเคยมาเก็บทางนี้ก็สิฮู้ว่า ดินดำอยู่ฝั่งใดดินแดงอยู่ฝั่งใดเนาะครับ แมน
งัดอย่างเดียวจ้า
งัดอย่างเดียว ถ้างัดสองอย่างไม่ได้
โอ้ย ดึง
<laughs> นี่ดอกหนึ่ง
ลูกตุบแม่ โอ้ยพอแต่หมูใหญ่ๆไปทางพุ่น โอ้ยนี่เป็นภูมิเลยขอว่าแต่เจ้าเปิดจะเพิ่นได้เปิดนะ
มันถ้าได้เปิด
สำรวจเบิ่งซื่อๆว่ามันใหญ่เดี๋ยวใจเย็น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 
แมน อาจจะ เดี๋ยว
พี่ขอจิ้มงุ่มเอา
มันมีเป็นดอกคือเห็ดอันนี้เนาะ เห็ดอีหยังล่ะเห็ดขี้จะโรย
<laughs> อย่าไปหาถ่วงเหาะ
ภาษาลาวเขาเอิ้นละ
เห็นบ่
อ้าวเห็น ตรงหนึ่งมันบัง
แนมแต่กล่อง เอ้ย มาถอดมืออื่น เฮ็ดมือ
ไป ไปต่อทางหน้าเลยเนาะ เดี๋ยวเลี้ยวมันก่อนพี่น้องเอ้ยเลี้ยวยาก
มันแนมยาก พี่มันอยู่หมองต้นไม้
โอ้พี่
จื้อได้
มา อย่าเหยียบกับบางฟอง
มันขึ้นมีดอกเดียว
นั่นล่ะคือเห็นลายดอก ผู้ใดเก็บไป
คือว่ามันหมู่ใหญ่ๆ
ผู้ใดเก็บไป
<laughs> ปุ่นไปปุ่น นี่ ดำ
เอ้ย
นะอย่าให้กรรณิกาได้เจอ บ่ต้องฟ้อน
บ่ต้องฟ้อนบ่ต้องลำ
บ่ต้องไล่
เตยอย่างเดียว
<laughs> ทื่นอย่างเดียว
หมอลำแล้วก็ลำแบบใดเป็นไง
บ่ต้องล่ำ
<laughs> ไป โอ
ไป้
ยาวมาทางนี้ครับพี่น้องเยอะเลย ญี่ปุ่น ปาด พี่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งข่าวเด้อจ้ะ
นั่นครับ
อุ้ยถ้าบ่หอดเห็ด
นั่น
<laughs> ดอกหนึ่ง บ่ทันมาพังดอก
พี่
อีพอ
ขอบคุณนะครับ
ตอกกระทายแน่ท้อ
เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อนยังค่อยสีทาย
โอ้ย ไง สุรเดชลุยตัน
เนียนครับส่งข่าว
ส่งข่าว
ส่งทางตลอดขอบคุณ
ขอบพระคุณมาก
อ้ายหลายๆครับ
จ้า
มิตรภาพที่ดีครับ
เนียน อุ้ย
พ่อค้าขายไก่คลองถม อุดหนุนได้ครับ <laughs> แต่ร้านเพิ่นซื้อหยังล่ะ
มาวินไก่ทอด
มาวินไก่ทอด <laughs> เฮานี่เก็บเกือบวินแล้ว
ตัวนี้เก็บจนวินแล้วเด้อ
<laughs> แม่น จูมก็มีบานก็มี
หมูได้น้อยๆก็บ่ค่อยทายปานใดได้พี่น้องเพราะว่า
แม่น
เก็บเอาเลย2 3 4ดอก คันบ่ทันพอหมูใหญ่เฮาก็บ่ทันอยากทายเนาะ เปลี่ยนแต่ว่าสิอึดเฮ็ดอีหลี <laughs> โอ้ยบางอาทิตย์บางเหนือเก็บมาล่องต้องแต่งมา
แม่น
ก็ขอบพระคุณเลยของพี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่แบบว่าอดทนเบิ่ง
แม่นกดซัพพอร์ต
<laughs> ยาวข้ามประเทศ
มันยัง คือสีมด เอาอีกแล้วจ้าเจอสองดอกแต่ว่าหมูไม่รู้นะ เอาก็ยังพันได้เขาไปเมืองเนาะเหลียวดูไกลๆครับพี่น้องคุณ อยู่ข้างในครับอยู่ข้างใน เอาเลาะเหลียวดีใจเมดครับพี่น้อง พอสองดอก
สาม
สามดิ
เหมือนเขามาเก็บไปแล้ว
บ่ ดีใจบักอย่างแห้
สามดอก ไปยืนให้คุณ
ไปพ่อแล้วล่ะ
ไปงัดจนเหนื่อย
<laughs> มึงจนหล่นจนเหลือ
ไป หล่นตาจ้ะพี่น้อง
พ่อแล้วล่ะเอา
ไปเมื่อ
ไปครับพี่น้องกลับบ้าน
กระตาขวม
มึงผลงาน
กระตาขวม
ของขาเจ้าของพี่น้องเอ้ย ของขาเจ้าของกระตาเหี่ยมัดเลย
โอ้ได้หลายเหี่ย
เมียนหมานสุดๆเลยมื้อนี้
แน่นๆเลยจ้ะ สุดยอดไปเดี๋ยวเก็บเพชรใส่ตาก่อนจ้ะพี่น้องค่อย อำลาพาจากเนาะ
ครับผมไป
จ้าพี่น้องไปเมื่อบานเฮาแล้วจ้ะ ความหมานของเฮามื้อนี้อยากสิคักแน่กว่าซุมื้ออยู่จ้ะ
พูดเลย เมียน
สุดยอดหมูใหญ่ งามๆดอกเพิ่นก็ใหญ่นำเนาะอ้าย
เมียน
งัด 2-3 หมู่ก็ได้เต็มกระตาค่ะ มานี่เฮาพอประมาณ4หมู่เนาะ หมู่เศษย่อยๆบ่นับจ้ะเพราะว่าบางหมู่ก็บ่ได้ทาย กะคันแม่นเพิ่นห่างกันหลายเฮากะงัดเอาก่อนเนาะ จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกนิกากับบ่าวสุวิทย์เด้อจ้ะ ลาไปละจ้าสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับ
จ้า มื้อนี้เฮาก็หมานอย่างแฮงเลยเนาะ
เออ งัดจนลอย
ตาใหญ่
จนเมื่อย
สิเมือแล้ว
<laughs> ไปครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ